สวัสดีค่ะ วันนี้หนิงจะมาชวนเพื่อนๆย้ายต้นใบย่านางกันค่ะ ต้นนี้นะคะคือหนิงปลูกตั้งแต่เมื่อ 3 ปีที่แล้วค่ะ แล้วทีนี้ก็เอาต้นกุหลาบเอาต้นดอกไม้มาปลูกนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาก็จะโดนต้นไม้ต้นอื่นบังแสงแดดกันไปหมดแล้วค่ะ ต้นนี้หนิงก็จะไม่ค่อยได้ดูแลเขาสักเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเขาเป็นพืชที่ค่อนข้างอึดถึกทนเลยล่ะค่ะ แม้ว่าเราจะไม่ได้รดน้ำหรือว่าเราจะไม่ได้ใส่ปุ๋ยให้เขา เขาก็เอาตัวรอดได้เก่งมากเลย ซึ่งวันนี้หนิงก็จะมาทำการย้ายต้นกล้าของเขาค่ะ ต้นยะนางนะคะ ถ้ากิ่งของเขานะคะเลื้อยไปตรงไหน แล้วกิ่งของเขาสัมผัสกับดินนะ เขาก็จะเกิดรากใหม่ทำให้เราได้ต้นกล้าต้นใหม่นั่นเองค่ะ หนิงก็จะทำการขุดต้นของเขาออกมานะคะ วิธีการขุดก็ขุดลงไปข้างๆนะ แต่ว่าพยายามอย่าทำให้ดินของเขาที่อยู่รอบต้นของเขาแตกนะคะ เพื่อที่ต้นของเขาจะได้ไม่เหี่ยวเฉา จะได้โตได้เร็วค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ต้นกล้าของใบย่านางมาแล้วค่ะ เราจะไม่ทำให้ดินของเขาแตก เห็นไหมคะ เราก็จะได้รากของเขามาด้วย มาค่ะ ต่อไปเราไปทำการปลูกลงกระถางกันดีกว่าค่ะ ซึ่งดินที่หนิงจะใช้วันนี้นะคะ ก็คือดินเก่าเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าหนิงก็จะผสมปุ๋ยคอกหมักลงไปนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มสารอาหารให้กับพืชค่ะ นี่ค่ะ ต้นใบยะนางของเรา แล้วก็ทำการปลูกโดยการขุดหลุมตรงกลางนะคะ ให้พอดีกับดินที่เราขุดมาเลยค่ะ แล้วก็นำต้นกล้าของใบย่านางลงไปปลูกได้เลยค่ะ ค่อยๆทำนะคะ ระวังอย่าให้ดินเขาแตกนะ เพราะถ้าดินเขาแตกเดี๋ยวเขาจะเหี่ยวเฉาได้ค่ะ ถ้าเราได้ดินที่เป็นดินที่มาจากต้นเขามากับต้นเขานะ เขาก็จะสดชื่นได้ไว แล้วรากเขาก็จะเดินได้เร็ว ต้นเขาก็จะเติบโตได้เร็วเหมือนกันค่ะ แล้วเราก็จะค่อยๆเอาดินจากข้างๆเข้ามากลบต้นใบยะนางนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆกดดินค่ะ ให้เขาแน่นสักนิดหนึ่งนะ แต่ไม่ต้องแน่นมากนะคะ เวลากดนะ ให้กดข้างๆนะคะ อย่าพยายามกดลงไปตรงต้นเขาเยอะมากนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวรากเขาจะกระทบกระเทือนค่ะ เสร็จแล้วก็เตรียมน้ำมารดเขาค่ะ วันนี้หนิงจะใช้น้ำ 3 ลิตร แล้วก็ผสมเครื่องดื่มชูกำลัง 1 ฝาเหมือนเดิมค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เขามีวิตามิน B แล้วก็มีน้ำตาลนะ จะช่วยให้ต้นไม้สดชื่นขึ้น อีกอย่างหนึ่งที่หนิงจะใช้นะคะ ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงวันนี้ใช้ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะ กะกะเอาก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป๊ะมากนะ จากนั้นเราก็ผสมให้เข้ากันกับน้ำค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขาไม่ใช่ปุ๋ยนะคะเพื่อนๆ เขาเป็นตัวที่ช่วยในการทำให้ปรับปรุงสภาพโครงสร้างของดินให้ดินร่วนซุยค่ะ อีกทั้งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เขาจะไปช่วยปลดปล่อยธาตุอาหารในดินนะทำให้พืชสามารถนำสารอาหารขึ้นไปเลี้ยงลำต้นเขาได้เร็วขึ้นเช่นกันค่ะ เราก็ทำการรดน้ำได้เลยค่ะ หลังการปลูกครั้งแรกนะคะ เราควรรดน้ำให้เขาชุ่มๆนะ เพื่อที่จะได้ให้เกิดความชุ่มชื้น ต้นไม้จะได้ไม่เหี่ยวเฉาจากการที่ถูกย้ายที่ปลูกนะคะ ส่วนน้ำที่เหลือนะ เราสามารถนำไปรดต้นไม้ต้นอื่นได้เลยค่ะ และนี่ก็คือต้นใบยะนางที่เราทำการย้ายมาปลูกในกระถางเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆทราบไหมคะว่าใบยะนางนอกจากเราจะมาทำน้ำใบยะนางสำหรับใส่ในแกงหน่อไม้ หรือนำมาประกอบอาหารแล้ว ใบยะนางเขาก็คือสมุนไพรชนิดหนึ่งที่มีสรรพคุณทางยา ใบยะนางเขาจะอุดมไปด้วยวิตามิน B1 B2 B3 ฟอสฟอรัส แคลเซียมนะคะ ซึ่งถ้าเรานำเขามาคั้นเป็นน้ำคลอโรฟิลล์สำหรับดื่ม เขาจะมีสรรพคุณช่วยในการรักษาโรคต่างๆนะคะ เช่น ช่วยในการป้องกันการเกิดโรคเกาต์ รักษาอาการตกขาว โรคไทรอยด์เป็นพิษ ลดระดับน้ำตาลในเลือด และก็ช่วยในเรื่องลดความดันโลหิตสูงได้ด้วยค่ะ